วันนี้คือวันที่สองต้องนับถอยหลังเหลือเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นก็จะไปถึง deadline วันที่เก้ากรกฎาคมหกแปดที่ก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เขามีการระงับการใช้ภาษีตอบโต้มาเป็นเวลาเก้าสิบวันแล้วก็จะไปครบกำหนดในวันที่เก้ากรกฎาคมนี้แล้วทรัมป์ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วไม่มีแนวคิดที่จะขยาย deadline ที่ว่าออกไปอีกแล้วถ้าเกิดประเทศไหนยังไม่เจรจาเจรจาไม่สำเร็จเดี๋ยวสหรัฐอเมริกาจะมีการจัดส่งจดหมายไปหาแล้วเนื้อความจะระบุเลยว่าขอแสดงความยินดี คุณจะต้องจ่ายภาษีให้กับสหรัฐ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางประเทศอาจจะโดน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งล่าสุดนี้ทีมไทยแลนด์เนี่ยได้เดินทางถึงสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีการนัดหมายสำคัญจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับนั่นก็คือวันที่สามกรกฎาคมหกแปดตอนสามทุ่มตามเวลาของเมืองไทยที่ทีมไทยแลนด์จะเจรจากับผู้แทนการค้าของสหรัฐ ยู เอส ที อาร์ เจมิสันเกรียแต่ว่าก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ครับล่าสุดในวันนี้นะครับสองกรกฎาคมทางคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าภารกิจแรกในการเยือนสหรัฐครั้งนี้คือการพบกับหอการค้าแห่งสหรัฐอเมริกา ยู เอส Chamber of Commerce นายชาลส์ฟรีแมน Senior Vice President Asia และคณะผู้แทนระดับสูงจากบริษัทชั้นนำของสหรัฐที่ลงทุนและดำเนินธุรกิจในประเทศไทยการพบปะครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญในการแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นและข้อเสนอแนะโดยเฉพาะในประเด็นสถานการณ์การค้าการลงทุนภายใต้นโยบายภาษีของสหรัฐ รวมถึงการหารือถึงแนวทางแก้ไขปัญหาและอุปสรรคที่ภาคธุรกิจเผชิญเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ทำให้ไทยเป็นประเทศที่น่าลงทุนมากขึ้นโดยคุณพิชัยก็ได้เน้นย้ำนะครับว่าไทยยังคงเดินหน้าอย่างเต็มที่ในการเจรจาการค้ากับสหรัฐโดยมุ่งหวังข้อตกลงที่วินวินต่อทุกฝ่ายแล้วก็ขอขอบคุณ ยู เอส ซี ซี ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดทั้งในฐานะเวทีแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นแล้วก็เป็นกระบอกเสียงสะท้อนถึงรัฐบาลสหรัฐถึงความสำคัญของประเทศไทยในห่วงโซ่เศรษฐกิจโลกคุณพิชัยยังได้ยืนยันต่อพันธมิตรภาคเอกชนว่ารัฐบาลยังเดินหน้าสานต่อนโยบายที่ส่งเสริมการค้าและการลงทุนพร้อมรักษาบรรยากาศที่โปร่งใสเป็นมิตรและสามารถคาดการณ์ได้แล้วคุณพิชัยก็ยืนยันกับหอการค้าอเมริกันว่าไทยและสหรัฐเรามีเป้าหมายร่วมกันคือความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่วินวินและผมเชื่อมั่นว่าด้วยความเข้าใจและความไว้วางใจซึ่งกันและกันไทยกับสหรัฐจะสามารถขับเคลื่อนความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนตอนนี้ต้องส่งกำลังใจให้กับทีมไทยแลนด์มากๆอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับเพ เพราะเหลือเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นจะถึง deadline แล้วไทยเราก็ได้คุยในช่วงเวลาจังหวะที่สำคัญมากๆด้วยจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้สามกรกฎาคมตอนสามทุ่มตามเวลาของไทยนะครับซึ่งด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าโจทย์ของทีมไทยแลนด์ก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับถามว่าเป็นเพราะอะไรเพราะถ้าไปย้อนดูครับบรรดาประเทศที่เจรจาสหรัฐอเมริกาไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ยังมีแค่ประเทศเดียวเท่านั้นที่เจรจาแล้วสำเร็จนั่นคือสหราชอาณาจักรจีนเนี่ยก็สำเร็จบางส่วนหลังจากมีการขึ้นภาษีกันไปอย่างดุเดือดแต่ประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศที่เจรจาก่อนใครเพื่อนแล้วก็มีความสนิทชิดเชื้อกับสหรัฐอย่างมากก็ยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าอินเดียโดยเฉพาะญี่ปุ่นอันนี้ยิ่งน่าห่วงเลยคุณผู้ชมฮะเพราะโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐถึงขนาดขู่ด้วยว่าอาจจะจัดเก็บภาษีนำเข้าจากญี่ปุ่นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงระหว่างสองประเทศได้ก่อนกำหนดเส้นตายในสัปดาห์หน้าซึ่งตัวเลขที่ทรัมป์พูดมาเนี่ยมันจะสูงซะยิ่งกว่าอัตราภาษีตอบโต้ที่ตอนแรกทรัมป์ประกาศญี่ปุ่นซะด้วยซ้ำคือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ทรัมป์เขาประ